เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกซื้อเลือกใช้กันอีกแล้วนะครับ คันนี้เป็น Honda Civic นะครับ ปี 96 ครับ เป็น Civic ตาโต สีสันสวยวิ่งเลยทีเดียวนะครับ ภายนอกภายในก็สวยครับ แม็กสวยยางดอกดี นะครับ เป็น Civic EK ครับ สวยๆวัยรุ่นชอบครับ ขี่เที่ยวก็ได้ ขี่ใช้งานก็เหมาะครับ เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีครับ ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกได้ชมกันเป็นประจำทุกวันนะครับ จะได้ไม่พลาดตัวเลือกใหม่ๆตัวคลิปใหม่ๆครับ ก็ฝากกดไลค์กดถูกใจให้ด้วย คันนี้นะครับเป็นเครื่อง D16 Y4 ครับเกียร์ออโต้เปลี่ยนครบปกติเลยครับ เปลี่ยนนิ่มนวล ตัวรถสีเขียวสวยงามครับ 95% กันเลย ภายในก็สะอาดกระจังหน้าเป็น Type R ครับ ปลายท่อ Mugen นะครับ เสียงดีมากครับลิ้นหน้า Mugen ครับล้อ TE 37 ขอบสวย ครับเป็นแม็กขอบ 15 นะครับ ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ แอร์เย็น กระจกไฟฟ้าวิทยุใช้งานได้ปกติเลย เครื่องเกียร์ดีช่วงล่างดีความร้อนนิ่งๆ วิ่งทางไกลกันได้สบายๆนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบๆเลยนะครับ รถจบๆ ไปขี่ใช้งานกันได้เลย ภายในเบาะผ้าเกียร์ออโต้ครับหน้าต่างไฟฟ้าสภาพดีเลย เบาะไม่ขาดไม่โทรมครับ สนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ครับ เปิดราคามาที่ 79,000 บาทนะครับ พิกัดดูรถอยู่พุทธมณฑลสาย 4 ครับ อ้อมน้อย สนใจก็สามารถติดต่อเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปได้เลยครับ ทางเราเป็นเพียงสื่อกลางไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้านะครับ ห้องเครื่องสวยใสสะอาดกิ๊บเลยทีเดียว สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ